ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACKM TERMGAME ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยเสื้อช่องของ RETURNz Studio เสร็จแล้วนะครับก็ใครที่กำลังรออยู่หรือว่าใครที่กำลังสนใจนะครับก็สามารถจับจองกันได้นะครับมีราคาอยู่ที่ 390 บาทเท่านั้นนะครับแถมส่งฟรีให้อีกด้วยนะครับหรือมัดจำไว้เพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะครับก็ใครที่สนใจอยากจับจองนะครับก็สามารถทักไปได้ที่เพจของ RETURNz Studio กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับอย่าลืมเข้าไปจับจองกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่มีการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับบอกเลยว่ามีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มีอะไรกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่อย่างแรกนะครับอันนี้ก็อย่างที่คนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนได้มีการแจกฟรีเป็นทางฝั่งของการ์ดไฮไลท์ของลีโอเนลเมสซี่นะครับที่มีการฉลองรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 นะครับ อันนี้ก็น่าจะรับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับรวมไปถึง นักเตะเพิ่มเติมก็คือเรียกทุกคน เป็นการนำนักเตะลีโอเนลเมสซี่หรือว่าเป็นการ์ด epic ของลีโอเนลเมสซี่นะครับเข้ามาทีเดียวพร้อมกัน 3 เวอร์ชันเลยนะครับทุกคนก็คือค่าพลังสูงสุดก็คือ 105 เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เข้ามาสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับคนแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ทุกคนหรือว่าล่าสุดนะครับทางตัวเกมหรือว่าทาง Official ทุกคนได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอนี้มาทุกคน เป็นคลิปของ trailer ทุกคนหรือว่าการเปิดตัวแคมเปญใหม่ของลีโอเนลเมสซี่นะครับก็เรามาทำการไล่เรียงดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามีข่าวสารหรือว่าเป็นแคมเปญกิจกรรมยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของวิดีโอที่ตัวเกมได้มีการเปิดเผยมาทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นการร่วมแคมเปญทุกคน 800 ล้านประตูทุกคนหรือว่าเป็นการร่วมกันนะครับทุกคนยิงประตูรวมกันทั่วโลกนะครับย้ำนะครับว่ารวมกันทั่วโลกนะทุกคนให้ได้ 800 ล้านประตูนะครับ ตามนี้เลยคนที่เป็นเลโอเนลเมสซี่ชูป้ายอยู่นะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นแคมเปญใหม่ล่าสุดของเลโอเนลเมสซี่นะครับก็คือให้พวกเรานะครับหรือว่ารวมกันทั่วโลกที่เล่นเกมของ eFootball 2024 นะครับยิงประตูรวมกันให้ได้มากที่สุดถึง 800 ล้านประตูนะครับและของรางวัลก็คือตามนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกคนเป็นการแจกฟรี 50,000 GP นะครับอันที่ 2 คือไอเทม up level 10,000 EXP 3 อันนะครับและก็อันที่ 3 ก็คือการแจกฟรี 50 ทองนะครับต่อมาอันที่ 4 เป็นไอเทม up skill 3 อันครับทุกคนอันที่ 5 เป็นการแจกฟรี 100,000 GP นะครับ อันที่ 6 เป็นการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลอีก 5 อันนะครับ แล้วก็อันที่ 7 ก็คือเป็นการแจกฟรีอีก 150 ทองเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันสุดท้ายนะครับเป็นการแจกฟรีไอเทมอัพสกิลอีก 5 อันนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของรางวัลทั้งหมดนะครับสำหรับจำนวนการยิงประตูให้ได้นะครับ รวมทั้งสิ้นก็คือมีการแจกทองฟรีถึง 200 ทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับแคมเปญนี้ ก็มีการเริ่มนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเดือนมกราปีหน้าเลยนะครับทุกคนสำหรับการแจกฟรีแคมเปญนี้นะครับ ก็ใครที่เล่นอยู่นะครับ ก็อย่าลืมยิงประตูให้ได้เยอะๆเลยกันนะทุกคนก็คือจะได้รางวัลสูงสุดแบบเร็วๆนั่นเองนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของแคมเปญใหม่จากลิโอเนลเมสซี่นะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่ามีการแจกทองฟรีทั้งหมดถึง 200 ทองเลยด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนมาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญใหม่ล่าสุดของลิโอเนลเมสซี่นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Takes it forward.